ยืนยันแล้วแจกตั๋วดำ100 ใบ พร้อม rune ปลุกตื่นหัวใจอนันต์และหินพัฒนาฮีโร่ GM ไทยแจกหนักแจกจริง และสายฟรีควรเอาตัวอะไรต่อไปวางแผนกันเลย ไป
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 555 ตลอดไปนะครับผมนะใน ID ที่ผมจะเอามาแจกทุกคนในคลิปนี้นะครับผมดูคลิปให้จบนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแจก ID นี้ให้ทุกคนไปเล่นแบบฟรีๆนะนี่ดูกันไปตัวละคร ID นี้นะก็พอเล่นได้ครับผมนะถึงมันจะตกมีตรงตก meta แต่สำหรับมือใหม่ที่แบบหัดเล่นหัดลองเนี่ยก็เอาไปลองเล่นได้ฟรีๆนะครับทุกคนนะโอเคเป็นประมาณนี้ครับผมนะมาผมจะมาพูดถึงกิจกรรมที่ทาง GM เขาจะแจกนะครับทุกคนนี่คือ confirm นะว่าตอนนี้ทางเพจ Official ของทาง One Punch Man The Strongest เนี่ยประกาศออกมาแล้วว่าจะแจกตั๋วดำฟรี 100 ใบนะผมนะซึ่งของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้ผมขึ้นรูปไปดูนี่นะครับทุกคนนะก็ค่อนข้างดีนะแต่ก่อนทุกคนไปรับชมคลิปต่อนะทุกคนตอนนี้ทางช่องของผมนะมีโปรโมชั่นรับเล่นเกม One Punch Man The Strongest วันละ 35 บาทนะครับทุกคนคือจ้าง 3 วันเติมพลังฟรี 1 ครั้งนะใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ผมได้ผมขึ้น Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนนะก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับผมนะตอนนี้ก็ยังคิวว่างนะครับผมโอเคมา พูดถึงกิจกรรมของที่แจกตั๋วดำฟรี100ใบก่อนอ่ะดูก็จะมีการแจกประมาณนี้นะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการ login รายวันนะครับทุกคนนะรับทีละ2ใบ2ใบนะแต่ถ้าวันที่12เนี่ยก็จะได้รับทีเดียว20ใบนะครับทุกคนแล้วก็จะมีแจกเป็น rune หัวใจอนันต์นะทุกคนที่เอามาปลุกตื่นนะคือตรงนี้นะอ่ะผมพาไปดู rune หัวใจอนันต์นั่นคือตรงนี้นะครับทุกคนนะที่จะเอามาปลุกตื่นนะ ก็คืออัพเนี่ยมันจะมีให้ปลุกตื่นนะทุกคนหัวใจอนันต์นะแล้วก็จะมีตั๋วม่วงอีก10ใบนะที่เห็นนะแล้วก็จะมีหินพัฒนาฮีโร่อีก1เม็ดนะครับทุกคนนะซึ่งเป็นหินเหลืองนะผมบอกก่อนก็ค่อนข้างดีครับผมนะเห็นกิจกรรมเนี่ยมันจะ cooldown 17 วันนะผมก็ไม่แน่ใจว่ากิจกรรมมันจะอยู่ 17 วันหรือจะอยู่มากกว่านี้นะครับทุกคนก็ต้องรอดูกันไปนะก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะที่แบบว่าเหมือน GM Server ไทยเนี่ยกระตุ้นให้คนกลับมาเล่นนะเพราะว่าการที่แจกตั๋วดำ100ใบเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกคนเพราะว่าเราสามารถเก็บไปแค่80ใบหรือใครดวงดีเนี่ยเก็บแค่20ใบเนี่ยอาจจะสุ่มได้ตั๋วดำ1ตัวนะครับทุกคนนะซึ่งเนี่ยผมมองว่าในการที่เขาแจกมาเนี่ย100ใบเนี่ยอย่างสายฟรีอ่ะควรจะเอาตัวอะไรใช่ไหมหลายๆคนก็อาจจะมีข้อสงสัยนะแต่ผมอ่ะแนะนำนะสำหรับสายฟรีนะครับทุกคนตัวที่ไม่ควรพลาดเลยนะใน meta ต่อๆไปก็คือถ้าคนยังไม่มีเด็กนะก็ควรจะเป็นจักรพรรดิเด็กก่อนนะครับ1ตัวนะซึ่งเป็นตัว core หลักนะนี่จักรพรรดิเด็ก พาไปดูจากพระเด็กนะครับทุกคนซึ่งเป็นตัว core หลักนะคือควรจะมีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมนะเพราะเดี๋ยวมันจะเข้ามาตอน return นะครับผมก็เอาตั๋วดำที่เขาแจกมา100ใบเนี่ยไปจัดกันได้นะเพราะว่าตอน return เนี่ยมันจะมีให้ซื้ออีก36ใบนะและผมคิดว่าสายฟรีหลายคนเนี่ยที่ตั๋วไม่พอเนี่ยอาจจะมีตั๋วที่เก็บไว้อาจจะมา30ใบอะไรประมาณนี้นะผมมองว่าก็น่าจะครบ180ใบพอดีในการสุ่มจากพระเด็ก return นะแต่สำหรับใครที่มีจากพระเด็ก return อยู่แล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิสำหรับใครที่มีจากพระเด็กอยู่แล้วนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนมองเป็นตัวอัศวินจักรกล UR นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากๆนะครับทุกคนใน meta ของเซิร์ฟจีนนะคือ 16 ก็ได้นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะค่อนข้างดีนะครับทุกคนก็จะเป็นราชาทะเลลึกฝั่ง UR นะครับเอ้ยทะเลลึกฝั่งปีศาจคือราชาทะเลลึก UR นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก็จะเป็นตัวแบกฝั่งปีศาจนะ ก็ให้ทุกคนมองเลยว่าทีมของทุกคนเนี่ยเน้นไปทางฮีโร่หรือปีศาจนะถ้าเน้นไปทางปีศาจก็จัดเป็น ราชาทะเลลึก UR ได้นะครับผมแต่ถ้าเน้นเป็นฮีโร่ก็เอาเป็น อัศวินจักรกลเลยนะครับผมแต่คือตอนนี้ผมคลุมเครืออยู่แค่2ตัวนี้นะอัศวินจักรกลอ่ะเป็นตัวที่บังคับจะเอาเลยนะครับทุกคนแต่ตัวที่ลังเลก็คือมีเป็นราชาทะเลลึก UR นะครับทุกคนกับฟูบุกิ UR นะครับผมซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยผมอยากให้ทุกคนมองว่าเลือกนะว่าสมมติถ้าทีมของ ทุกคนเนี่ย เน้นไปทางปีศาจก็เอาเป็นราชาทะเลลึกเลย damage จัด damage ดี damage แบบแรงมากๆนะครับทุกคนแต่ถ้าทุกคนเน้นไปทางฮีโร่เนี่ยหรือเอามา combo กับอัศวินในอนาคตเนี่ยผมมองว่าเอาเป็นฟูบุกินะครับผมจะดีมากๆนะแล้วเรามี core เด็กด้วยนะเพราะว่าใน meta อนาคตเนี่ยผมบอกเลยว่าฝั่งฮีโร่เนี่ยค่อนข้างจะตัวละครน่าใช้กว่าฝั่งปีศาจนะครับทุกคนก็จะมีเป็น จักรพรรดิเด็ก อัศวินจักรกล UR แล้วก็เป็นฟูบุกิเนี่ย3ตัวนี้ก็น่าจะแบกได้นะครับทุกคนสำหรับฝั่งฮีโร่นะ ผมบอกเลยแล้วก็ผมเนี่ยมีแผนจะไปลงเซิร์ฟเวอร์633ในวันเสาร์นี้นะครับทุกคนถ้าใครอยากมาเล่นด้วยกันเนี่ยก็รอได้เลยผมจะเล่นเป็นสายฟรี 100% นะครับทุกคนนะจะเล่นแบบว่าเป็นตั้งแต่วันที่1จนถึงเกมปิดเลยแล้วกันนะ ผมจะได้ทุกคนดูนะจะเป็นเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายที่เราจะไปลงเลยแล้วผมนะเพราะว่า GM เนี่ยแจกตั๋วดำมา100ใบเนี่ยทำให้เราสามารถจัดจากพาริก UR Return ได้ด้วยนะในเซิร์ฟเวอร์633นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแผนการเล่นของผมกันนะครับทุกคนนะใครจะมาลงหรือใครจะมาเป็นตัว bug ให้ผมมาทำ ID เดี๋ยวผมก็ ทักมาได้นะครับทุกคนนะใครที่เป็นตัว bug มาลง633แล้วอยากให้ผมรีวิว ID ก็ทักมาได้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปลงในช่องของ KK อีกช่องหนึ่งนะแต่ช่องของผมเนี่ยจะลงเป็นคอนเทนต์สายฟรีเป็นอย่างหลักนะครับทุกคนอ่ะผมพามาดู ID ที่ผมจะแจกให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกันตอนนี้ก็มีเป็นซูวิดิวเป็นคอโบแล้วก็เป็นคอเก่านะครับทุกคนทัตสึมากิคิงเกลวินคือเป็นตัวละครเก่าๆนะครับผมแต่ก็คือถ้าผู้เล่นใหม่ผมแนะนำนะเอาไปเล่นชิมลางก่อนได้นะครับทุกคนซึ่งของดองก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมตรงนี้นะมีเพชร 6,000 เพชรนะแล้วก็มีหินปลุกตรงปลุกตื่นเล็กๆน้อยๆครับผมนะก็สามารถไป เล่นขำๆได้นะสำหรับใครที่อยากได้นะอันดับเราอยู่ที่333นะครับเอ้ย331นะครับทุกคนนะในเซิร์ฟนะครับผมก็ตึงนะครับผมเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ55อุ้ยมีตั๋วม่วง10ใบว่ะ ขอสุ่มก่อนเลยแล้วกันนะขอสุ่มก่อนเลยแล้วกันนะรับตั๋วม่วงมา10ใบขอสุ่มเลยแล้วกันฟึบฟึบหุ้ยการันตีนะครับทุกคนครั้งนี้ ผมมองว่าตรงนี้นะผมว่าเอาเป็นลูกแก้วจักรพรรดิเด็กเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวคนที่ได้ดีนี้ไปต้องไปจัดจักรพรรดิเด็ก UR Return แล้วก็เอาเป็นลูกแก้วจักรพรรดิเด็กเนี่ยเพื่อไปปลดล็อก ความสถานะค่าสถานะเนี่ยคือไปปลดล็อกจากพระเด็ก XSR บวกนะครับทุกคนเพื่อมาเพิ่มค่าสถานะให้เจ้าจักรพรรดิเด็ก UR นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนหรือจะเอาลูกแก้วซอมบี้แมนดีวะ ลูกแก้วซอมบี้แมนก็น่าว่ะทุกคนเพื่อ ID นี้เขาจะจัดซอมบี้แมนเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวต้นเดือนเนี่ยซอมบี้แมนก็มาแล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า ID นี้มีซอมบี้แมนไหมมีด้วยว่ะเฮ้ยผมว่าเอาลูกแก้วซอมบี้แมนแล้วกันเพราะผมก็ยังไม่เคยได้ลูกแก้วซอมบี้แมนเหมือนกันนะครับทุกคนอ่ะมาวัดใจไปเลยแล้วกันทุกคน10ใบนะการันตีนะ รอบนี้การันตีลูกแก้วซอมบี้แมนจะออกหรือเปล่ามาดูกันนะครับทุกคนนี่ เข้ามาเลยแล้วกันทุกคนแล้วก็กดกันไปเลยครับผม10ใบฟึบยังไงยังไงสีทองแล้วแต่ต้องดูว่ากี่ทองทุกคนเพราะมันการันตีแล้วเว้ยต้องดูว่ากี่ทองแค่นั้นเองกดไปเลยครับผมสุ่มเลยละกันตรงนี้ดูว่ากี่ทองทุกคนมาลุ้นกันฟึบทองมาอยู่แล้วทุกคนอุ้ย เหมือนจะทองเดียวปะอู้แต่ม่วงโคตรเยอะแต่ม่วงโคตรเยอะฟึบโอ้ เป็นไงทุกคน ได้ไปแล้วครับผมนะ หินพัฒนาเห็นไม่ใช่ลูกแก้วซอมบี้แมนนะคือตามที่เรา คิดไว้เป๊ะทุกคนตรงนี้นะโคตรสุดนะแล้วก็คือคนที่จะไปสุ่มต้นเดือนเนี้ยเดี๋ยวซอมบี้แมนเข้ามาใช่ไหมแล้วก็เก็บตั๋วนิดนึงนะ เดี๋ยวซื้อตรงนี้36ใบแล้วก็ไปเราแจกฟรี100ใบก็จะมีทั้งหมดประมาณ140ใบ รวม login นะครับทุกคนก็ขาดอีกประมาณ40ใบนะก็อาจจะไปสุ่มซอมบี้แมน UR มาเล่นได้นะผมตรงนี้นะโหผมบอกเลยว่าเดือดจะจัดเดี๋ยวเราปลุกตื่นดิว่าปลุกตื่นได้ไหม ปลุกตื่นได้นิดนึงไหมฟึบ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 นี่ซอมบี้แมนซอมบี้แมน ซอมบี้แมนปลุกตื่นไปเลยโอเคขาดหินตรงนี้อีกประมาณ3เม็ดนะครับทุกคนนะก็ไปหาก็ได้นะครับทุกคน3เม็ดเดี๋ยวมีแจกจากกิจกรรมอีกเม็ดนึงนะก็ไปหาอีก2เม็ดเอานะครับผมสำหรับใครที่ได้ ID นี้ไปนะเปิดตัวให้หมดเลยแล้วกันฟึบ ยังไงมีสีทองไหมไม่มีสีทองเลยเกลือจัดๆเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะก็ ID นี้ผมบอกเลยว่าก็เอาไปเล่นขำๆนะกติกาเลยครับทุกคนนะก็คือให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับผมว่า GM เนี่ยแจกตั๋วดำ100ใบเนี่ยเพื่อนๆจะเอาไปสุ่มตัวละครอะไรกันนะครับผมถ้าที่ผมจะคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่เว็บสุ่มนะครับผมแล้วก็จะสุ่มชื่อผู้โชคดีออกมานะครับคนประกาศผลในคลิปหน้านะครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแต่ก็คือผมเอาแค่คอมเมนต์ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตั๋วดำ100ใบเท่านั้นนะที่จะขึ้นวงล้อสุ่มนะครับผมนะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะกับการแจก ID กิจกรรมเล็กๆน้อยๆของทางช่องผมนะก็คือแจกให้ทุกคนไปเล่นฟรีๆนะแล้วก็มีทาง GM แจก100ใบนะครับผมก็ดีมากนะครับผมตรงนี้นะก็ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ